ในการเรียนเขียนแบบ AutoCAD นะครับ จุดสูงสุด ของการเรียนนะครับสำหรับผู้เรียนเริ่มต้นเลยก็คือมาถึงจุดนี้นะครับ นี่คือการจบหลักสูตรของเราส่งงานนะครับ ท่านนี้ก็เขียนแบบ บ้านตัวเองนะครับนี่คือเขียนเองเลยนะ จากการที่อาจารย์สอนให้ และลงระบบไฟฟ้าบ้านตัวเองลงไปนะครับ พร้อมกับเป็นไงครับกำหนดสเกลนะครับแล้วก็ส่งงานแบบนี้ อันนี้คือสเกล ระบุด้วยว่าขนาดกระดาษ A4 นะครับ1ต่อ100เพราะนั้นใช้ไม้บรรทัดธรรมดาวัดในหน่วยเซนติเมตรได้เลย 12 เมตรบ้านเขานะครับ 10 เมตรนี่คือเลขลงตัวนะ อาจารย์แนะนำว่าให้ลงเลขลงตัวเสร็จแล้วงานจริงเป็นยังไงก็แล้วแต่จัดการได้เลยนะครับ แบบนี้ โอเคไหมนะครับ อันนี้คือ ส่งงานนะครับ ถ้าเกิดเขามาวัดฝั่งนี้ 8.6 ขนาดไม่ลงตัวนะ ได้ 8.6 ก็ยังตรงเป๊ะเลยเห็นไหม ในเมื่อมันเป็นสเกลแล้วมันจะอ่านประตูหน้าต่างตรงไหนโคมหลอดไฟทุกอย่างมันจะต้องได้สเกลเป๊ะหมดนะครับนี่คือ 19 ชั่วโมงล่าสุดที่มีคนส่งงานก็ตกตอนกลางคืนนะครับ อันนี้คือ ทำ preview ก่อนที่จะปริ้นออกมา ถ้าเกิดทำในกระดาษ A3 นะครับ ก็จะได้ นะครับ1ต่อ75 นั่นหมายถึง แบบฉบับเนี้ยนะครับ แบบแผ่นเนี้ยปริ้นออกมานะครับ จะต้องใช้ไม้สเกลนะครับ หน้าที่1ต่อ75 ในการอ่านแบบนี้ แต่ตัวเลขมันไม่เปลี่ยนเห็นไหมครับ 12 เมตร บ้านเขาก็คือ 12 เมตรเท่าเดิม บ้านเขาไม่ใหญ่ขึ้นไม่เล็กลง กว้าง 10 นะครับ ลึก 12 เมตรเท่าเดิมนะครับ ครึ่งนี้โซนนี้ 8.6 เมตรเท่าเดิม เพราะฉะนั้นนี่คือความเข้าใจจริงๆแล้วนะครับ หลังจากที่ได้เรียนหลักสูตรของอาจารย์นะครับว่าสามารถกำหนดแบบได้กำหนดกระดาษได้กำหนดสเกลได้เองกำหนดกรอบได้เองสไตล์ของตัวเองได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้กับกระดาษทุกขนาด อันนี้ดูย้อนหลังนะครับ อันนี้1สัปดาห์นะครับ ดูคนอื่นๆนี่เป็นไงบ้าง 3 ปีที่แล้วนะครับพี่คนนี้เขาส่ง 3 ปีที่แล้วมาดูอันนี้ 12 เมตร เป๊ะเหมือนกันมีบ้านคนนี้คนละหลังนะบ้านเขา12คูณ12นะครับ กระดาษ A4 1ต่อ100นี่ก็1ต่อ100จริงๆนะครับนี่คือเห็นว่าการเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่งได้คุณภาพเป็นแบบนี้นะครับ เพราะเราต้องบังคับให้ส่งการบ้านโอเคไหมครับ เรามาดูนะครับคอมเมนต์นี่อีก129คอมเมนต์นะครับ จากนี่คือแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็ เขามาส่งใต้คลิปนี้กันอีกเยอะเลยนะครับ ท่านนี้3ปีที่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ไม้สเกลจะเห็นว่าเป็นแต่ละท่านก็ มีผลงานที่ไม่เหมือนกันเพราะอะไรครับ เพราะว่า ต้องเขียนแบบบ้านตัวเองบ้านใครบ้านมันนะครับ แล้วก็ใส่ ลักษณะ หลอดไฟโคมไฟตำแหน่งสวิตช์ของจริงที่บ้านตัวเองลงไปนะครับ นี่เลยเป๊ะๆนะแบบนี้นะครับ นี่ที่ A3 เพราะนั้นในการส่งงานเนี่ยทำได้ทั้ง A3 ทั้ง A4 นะครับโดยพื้นฐานคนทั่วไปก็จะมีแบบนี้ถูกไหมนะครับ ไม่ค่อยมีใครมีกระดาษเครื่องปริ้น A2 เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งแบบของอาจารย์เนี่ยก็คือใช้ไม้สเกลส่งที่1 ต่อ 100ได้เลยนะครับ อย่างง่ายนะอันนี้เป็นอย่างง่าย ก็คิดว่าทุกท่านนะครับ มีความมุ่งหวังสูงสุดก็คือนี่แหละ สามารถปริ้นแบบออกมาให้ได้สเกลนะครับ ทั้งหมด 9 เมตรจริงไหมนี่เป๊ะเนี่ย0ถึง9อันนี้เห็นว่าแบบแต่ละบ้านแต่ละท่านไม่เหมือนกันจริงๆนะแต่ทุกคนจะได้ผลงานออกมาที่ให้ผลลัพธ์เท่ากันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจเรียนนะครับอาจารย์มี แบบทดลองเรียนด้วยลองดูก่อนว่าอาจารย์สอนดีไหมชอบไหมนะครับ300 บาท 1 แบบฝึกหัดนะครับ แต่ถ้าไม่อยาก เสียเวลาอยากเรียนคอร์สเต็มเลยนะครับ ทุ่มเทเต็มที่ก็มาเรียนคอร์สเต็มนะครับ จะได้ผลงานแบบนี้เลยนะครับ สอบถามเข้ามาทาง inbox นะครับ ทางเพจ ทาง LINE หรือโทรศัพท์สอบถามอาจารย์ได้โดยตรงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ